ลาออกจากเป๋นแม่หลวงนีวันนี้เป๋นต้นไปเน่อ เพราะว่าข้าเจ้าใค่อยากไปเป๋น อสม. เจ้า เนี่ยอย่างนะกะ อสม. บ่าเดี่ยวทำงานง่ายขนาด เพราะว่าเปิ้นมีของดีของเด็ดเจ้า ทำหื้อ อสม. ใค่อยากทำงานกู้วัน นี่เลย สมุดบันทึกลูกบ้าน กับสมุดบันทึกก๋านปฏิบัติงานของ อสม. และสองเล่มนี่มันดีอย่างใด ไปฟังผ่อลอ นี่เลย สมุดบันทึกลูกบ้านนะเจ้า บ่ต้องสงสัยว่าหยังมีสองเล่มนะเจ้า มีขนาด A4 กับขนาด A5 นะเจ้า ตังในเหมือนกั๋นกู้อย่างเจ้า เนี่ยหยังต้องมีสองขนาด ขนาดแรกก็คือสำหรับ อสม. ตี้ควบตำแหน่ง สว ตี้บ่ได้อยู่ในสภานะเจ้า สว ก็คือสูงวัยนะเจ้า เล่มแรกเนี่ยคือว่าตั๋วหนังสือจะใหญ่เบอร์ใหญ่ เฮาตุ๊ต่างเขียนหันถี่ขนาดนะเจ้า ส่วนเล่มน้อยนี่ A5 พกพาสะดวกนี่สำหรับ อสม. สาวน้อยสาวจี๋นะเจ้า เนี่ยข้อมูลตังในหันก่อเจ้า หน้าต๋าเหมือนกั๋น แต่จะมีขนาดตี้น้อยกว่า เล่มนี่เล่มเดียวฮู้หมดนะเจ้า ว่าบ้านไหนใผกิ๋นเหล้า ใผเป๋นโรคอะหยัง ใผจะต้องดูแลเฝ้าดูแลพิเศษ มีหมดในนี้นะเจ้า ตี้สำคัญเล่มนี่นะเจ้า มีข้อมูลจื้อนามสกุลบอกพร้อมเลย ข้อมูลสำคัญของลูกบ้านแต่ละคนจะมีในนี่หมดนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาจะถามเขาแค่เตื้อเดียว เขาจะได้บ่ต้องรำคาญเฮาหลายเตื้อ แล้วเฮาก็บ่ต้องจ๋ำจื้อเขาตี้ยาวเป๋นซอกเป๋นวา เพราะมันมีในนี่หมดแล้ว ปัญหาตี้เกยเจอ เพราะว่าลูกบ้านตึงจื้อนามสกุลยาวแม่นก่อเจ้า เพราะฉะนั้นบ่จ๋ำเป๋นละเจ้า เขียนเตื้อเดียวจบเลย เวลาเฮาพกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เฮาไปกรอกข้อมูลลูกบ้านเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะสามารถเอาไปใจ๊ในยามฉุกเฉินได้ กรณีสมมุติว่าเฮาต้องไปหาหมอฉุกเฉิน ใผเจ็บใผเป๋นด่วนเนี่ย เอาเล่มเนี่ยไปหื้อหมอพยาบาลเบื้องต้น เปิ้นจะหันเลยว่า เออ ช่วงเนี้ยคนเนี่ยความดันขึ้นสูงแล้ว อย่างนี้อย่างนี้เนี่ย สามารถจ้วยเฮาได้หลายนะเจ้า และตี้สำคัญ เวลาเฮาเอาข้อมูลไปบันทึกในแอปนะเจ้า เฮาสามารถกรอกต๋ามในนี้เลย ง่ายขนาดเจ้า ทำหื้อเฮาสามารถคัดกรองลูกบ้านได้สะดวกขนาด เปิ้นฮ้องว่าคัดกรอง NCD นะเจ้า อันเนี้ยพกไปได้เลย กำเนี่ยเฮาบ่ต้องพกโพยยาวเป๋นซอกเป๋นวาแล้วเจ้า แถมเล่มก็คือคู่มือการปฏิบัติงานของ อสม. กำนี้ละ ใผบ่ต้องมาว่าหื้อ อสม. ว่าขี้คร้านบ่เยียะก๋านหยังเลย เพราะเล่มนี้จะเป๋นลายลักษณ์อักษร เป๋นประจักษ์หลักฐาน เพราะตึงเล่มนี้นะเจ้า มีก๋านบันทึกข้อมูลก๋านทำงานของ อสม. ตึง 12 เดือน หรือว่าง่ายๆ หรือ 1 ปี๋นั่นเองนะเจ้า แล้วไปผ่อลอตังในมีหยังพ่อง มีบันทึกหมดนะเจ้า ลูกบ้านใผเป๋นโรคอะหยังพ่องนะเจ้า มีบ้านหญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้สูงอายุ ผู้พิการเนาะ อันเนี้ยง่ายต่อก๋านตี้เฮาจะไปบันทึกข้อมูลลงระบบนะเจ้า และตี้สำคัญนี่ มีแบบบันทึกลูกน้ำยุงลายหื้อพร้อมเลยนะเจ้า เปิดใจ๊งานได้ง่ายขึ้นเนาะ ตี้สำคัญต้องลงลายมือจื้อหันก่อเจ้า ผู้ตรวจสอบก็มี ผู้รับก๋านตรวจสอบก็มีพร้อม เพราะฉะนั้นเล่มนี้จบเลยเจ้า หลักฐานประจักษ์ว่าเฮาทำงานอย่างใดพ่อง สองเล่มนี้ต้องมีกู้กั๋นนะเจ้า เพราะว่าลดก๋านทำงานของสมองเฮา บ่ต้องจ๋ำนักเจ้า แล้วก็เฮาทำงานได้โวยขึ้น เจ้าหน้าที่ก็ชอบ ลูกบ้านก็ยิ้มใส่ อยากเป๋น อสม. ตี้ทันสมัยมืออาชีพ ก็ต้องมีสองเล่มนี้ติดตั๋วไว้นะเจ้า กดในตะกร้าได้เลยนะเจ้า ก่อนตี้จะหมดนะเจ้า